구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะนำเสนออาหารไทย นั่นก็คือ ซุปมะเขือหรือว่ายำมะเขือเปราะนะคะ ช่วงนี้หาทานยากมาก เพราะว่า หมดฤดูการเพาะปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารไทยนะคะ อาหารไทยที่เรากักตุนไว้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ ฤดูการเพาะปลูกหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกค่ะ พริกไม่รู้จะทานหมดหรือเปล่านะคะ ข้างในนั้นก็จะเป็นมะเขือค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะ นี่ค่ะ จะเอามาต้มซุปนะคะ เหลืออยู่2ถุง ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ รสชาติยังเหมือนเดิมนะคะ สำหรับพริกสดก็เหมือนกัน ถ้าเก็บไว้นานก็ต้องเก็บในช่องฟิตนะคะ เวลาทำอาหารก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ใส่พอประมาณค่ะ ซุปได้ค่ะ ในขณะที่กำลังรอต้มมะเขืออยู่นะคะ เราก็มาเก็บผักค่ะ อันนี้เป็นผักหอมป้อมนะคะ จะเอาไปใส่ ซุปมะเขือค่ะ ผักหอมป้อมเราปลูกตั้งแต่เดือน 9 นะคะ มาถึงตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ โดยเราเอาผ้าคลุมไว้ป้องกันอากาศหนาวด้วยนะคะ ก็ยังเขียวสดได้ทานผักสดอยู่เหมือนเดิมค่ะ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีก็มีเยอะนะคะ ผักหอมป้อม แล้วก็มีผักอีกอันนึงนะคะ ที่จะต้องใส่ซุปมะเขือก็มี หอมใบเลื่อยค่ะ เราปลูกเองนะคะ ปลูกในกระถาง เก็บไว้ในห้องนะคะ ปลูก ข้างนอก ไม่ได้นะคะ ตายค่ะ ก็เลยเอามาไว้ในห้องค่ะ เป็นพืชผักสวนครัวเล็กๆนะคะ ก็มีความสุขเห็นต้นไม้ อยากทานตอนไหนก็คง มาตัด เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ค่ะในคลิปนี้ก็จะ บอกภาษาเกาหลีไปด้วยวันละคำนะคะ มะเขือเขาเรียกคาจีค่ะ คาจี ค่ะหลังจากต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตำใส่ครกนะคะ มีพริกต้มใส่ด้วยก็ตำใส่รวมกันไปเลยนะคะ เราจะตำพอหยาบๆ จากนั้นเราก็จะใส่พวก ผักหอมใบเลื่อย ผักหอมป้อมที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะ เอามาใส่รวมกันค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าต้มค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการ จะใส่เนื้อปลาก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปจะได้อร่อยค่ะ แล้วแต่สูตรของใครของมันนะคะ แล้วก็เพื่อความหอมใส่งาป่นแล้วก็พริกป่นลงไปเพื่อเป็นสีสันค่ะ ค่ะสำหรับมะเขือก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ เป็นยารักษาโรคเบาหวาน ยาลดไข้ แก้ไข้พิษร้อนนะคะ นอกจากนี้รากของต้นมะเขือเขายังนำมาทำเป็นยาแก้หอบหืด หลอดลมอักเสบได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ